ผมชวนดูพระกริ่งอีกองค์หนึ่งครับ องค์ที่ก็ถือว่าน่าสนใจเรื่องของภาพที่เราเห็นเนี่ยครับ เป็นผิวกลับดำ เป็นพระกริ่งก้นเรียบที่ ผมเองก็มีพูดคุยกับหลายท่านนะครับ ก็ถกเถียงกัน คือบางคนก็บอกว่าแบบนี้ก็ ปี 79 ครับ บางคนไปไกลกว่านั้นอีกครับ หมายถึงว่ามองว่าเก่ากว่านั้นอีกปี 70 อะไรแบบนั้นก็เถียงกันพูดคุยกันนะครับสำหรับคนที่มีข้อมูลอะไรก็เอามาแชร์กัน แต่เบื้องต้นที่ชวนพิจารณาผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยครับ เบื้องต้นพบเงิน 1.235 ทองแดง 92.62 สังกะสี 3.048 ดีบุก 1.707 ตะกัว 1.351 คือเปอร์เซ็นต์โลหะเบื้องต้นเนี่ย มีเงินผสม 1.2 ทองแดงสูง 92 ดีบุก 1.7 เนี่ยครับ คือเบื้องต้นเป็นพระเนื้อทองแดงครับ เพราะว่าทองแดงนี่ไป 92 เพียงแต่องค์ประกอบอื่นที่ช่วยให้ผิวพระกลับดำด้วยตัวของเขาเองเนี่ยครับ ทั้งเงิน ทั้งสังกะสี ทั้งดีบุก ทั้งตะกั่วเนี่ยครับ องค์ประกอบเหล่านี้ ทำให้ผิวกลับดำ ที่ไม่ได้เป็นพระชุบทองคำแน่นอนครับ เรารู้เบื้องต้นแบบนี้ เราก็มาพิจารณาถึงพิมพ์ทรงถึงการแต่งพิมพ์พระ ที่มีความปราณีตที่มีความงดงาม มีความละเอียด คือถ้าเป็นการแต่งในยุคใหม่เนี่ยครับ ค่าแรงมันแพง ค่าแรงมันสูงครับ ท่านมองเรื่องค่าแรงในการแต่ง พระกริ่งแบบนี้อย่างไรก่อนครับ ท่านมีมุมมองวิธีคิดอย่างไรว่า พระองค์นี้แต่งยุคใหม่หรือแต่งยุคเก่า สำหรับผมเองผมมองเรื่องต้นทุนค่าแรงก่อนครับ ถ้าหล่อพระกริ่งออกมา1องค์ แล้วมาขุดแต่ง ให้สวยงามแบบนี้ ในยุค หลังๆเนี่ยครับ ท่านประเมินว่าต้นทุนค่าแรงจะเป็นกี่บาท แล้วพระกริ่งองค์นี้ จะขายกันกี่บาท อันนี้สิ่งที่ผมอยากชวนคิดเรื่องนี้ก่อนเลย ส่วนเรื่องพิมพ์ทรงเนี่ยครับ ผมเองก็มีปัญหา ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ชื่นชอบพระหล่อโบราณ พระสกุลพระกริ่งที่ไม่มีบัวด้านหลัง ก็คงจะมีปัญหาคล้ายๆผม คือ เรายังไม่มั่นใจครับ เรายังไม่ แน่ใจว่าเป็นพระกริ่งรุ่นไหนปีไหน คืออันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีปัญหาคล้ายๆผม แต่อยากจะบอกท่านไว้อย่างนี้ครับ อยากชวนคิดแบบนี้ คือ รุ่น หรือปีที่สร้างเนี่ยครับ มันไม่ถูกต้องเนี่ย มันปรับแก้อะไรเนี่ย มันไม่ได้ยากหรือว่า ก็คงไม่ได้มีปัญหากับการขายผิดราคาอะไรมากมายแบบนั้น แต่อยากให้ท่านคิดไว้ก่อนครับ พระมี 60-70 ปีแบบนี้ ท่านแขวนบูชาท่านได้อาราธนาพระเก่าแบบนี้เบื้องต้นมันดีต่อใจอยู่แล้วครับ ในขณะที่ เรามาพิจารณาผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยครับ เป็นเนื้อโลหะที่ หายากครับพบน้อยในท้องตลาดหยิบพระมาสแกนเนี่ยครับ เนื้อทองแดงที่มีเงิน มีดีบุกมีสังกะสีมีตะกั่วผสมในสัดส่วนแบบนี้ครับ ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ โลหะที่มีเปอร์เซ็นต์ เป็น ตัวเลข แบบนี้ครับ มีโลหะ5อย่างแบบนี้ เราก็ไม่ได้พบเห็นง่าย คือผมพูดเพราะผมพิสูจน์ผมตรวจสอบผมเผยแพร่ข้อมูลให้กับท่านเอาไว้เปรียบเทียบอะครับ ผมไม่ได้หยิบ พระมาแล้วใช้กล้อง 10x แล้วมาอธิบายท่านว่า อันนี้แก่ทองนะอันนี้อะไรคือผมใช้เครื่องสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะครับ เครื่องหนึ่งมัน2ล้านกว่าบาทไปติดต่อบริษัทไปขอเขาสแกนเนี่ยครับ เอาผลมาให้ท่านเอาไว้เปรียบเทียบ ท่านเองดูคลิปผมเนี่ยพยายามอยากจะบอกว่าดูให้จบทั้งสองส่วนครับ ส่วนแรกคือ กล้องกำลังขยายปกติกล้อง 10x ผ่านมือถืออะไรแบบนี้ครับดูกายภาพที่ท่านคุ้นเคย เสร็จปุ๊บท่านดู ให้จบทั้งคลิปเพราะ มีภาพจากกล้องกำลังขยายสูงมาขยายให้ท่านดู ในขณะเดียวกันมีผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะมาบอกท่านว่า องค์นี้ลักษณะแบบนี้เห็นเปอร์เซ็นต์โลหะอะไร ซึ่งผมมองว่ามันเป็นข้อมูลที่ หลายๆท่านไม่เคยรู้มาก่อนหรอกครับหลายๆท่านไม่มีข้อมูลเปรียบเทียบหรอกครับหรือแม้แต่ AI ก็ดีเนี่ย เขาพูดเขาวิเคราะห์มาให้เราเนี่ยครับเขาก็วิเคราะห์มาจากข้อมูลที่มันอยู่ในระบบ ซึ่ง ไอในระบบใน Google ในอะไรที่เรามีเนี่ยครับ มันยังไม่มีเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้มากมายนัก เพราะฉะนั้น AI เขากำลังเริ่มประมวลครับ เขากำลังเริ่มประมวลเขากำลังจะมีคำแนะนำอะไรออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ หลายๆคนเนี่ยก็ใช้วิธีผมที่ผมแนะนำก็คือเอาไปถาม AI บ้างอะไรบ้างแต่ท่านจะต้องคิดไว้ก่อนว่า AI ยังไม่มีฐานข้อมูลของผลการสแกนเปอร์เซ็นต์มากนัก ซึ่ง ถ้าพวกเราช่วยกันนะครับช่วยกันตรวจสอบช่วยกันเผยแพร่มากๆขึ้นมากๆขึ้นมากๆขึ้นคำที่ผมพูดมันจะเริ่มมีน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะ มันจะมีการตรวจมันจะมีการอะไรกันเยอะขึ้นทีนี้มันจะประมวลให้เห็นเลยว่าแบบไหนหาง่ายแบบไหนหายากต้นทุนเป็นอย่างไร อย่างที่หลายๆคนบอกว่าเปอร์เซ็นต์โลหะมันสามารถเพิ่มได้มันเติมได้ ในยุคหลังมันจริงอยู่ครับ เพียงแต่ว่า เวลาทำจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ง่ายขนาดนี้หรอกครับ จะเติมไอ้นู่นไอ้นี่นั่น 1ต้นทุน 2ความยุ่งยากในการทำในการสร้าง แล้วสัดส่วนคุณผสมได้คุณใส่ได้คำถามคือคุณจะมาขายด้วย ราคาที่โชว์สัดส่วนแบบไหนอันนั้นอันที่1อันที่2คือพระหล่อใหม่มันได้ผิวใหม่ครับ มันไม่ได้ผิวเก่า คุณจะเอาของเก่าไปหล่อใหม่มันได้ผิวใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากชวนนักสะสมดูวิเคราะห์ไปด้วยกันครับว่า มาในยุค 5G มาในยุคที่เราหาข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลจริงเนี่ยครับแล้วมันพิสูจน์ได้เนี่ยมันจะมีน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆมีน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมก็อยากให้ข้อมูลแบบนี้มันพิสูจน์ง่ายมันตรวจสอบง่ายพระเก่าเล่นง่ายขึ้นพิสูจน์เห็นความเก่าที่แท้จริงแบบนี้ครับมันจะทำให้คนนี้กล้าเล่นกล้าบูชาเพราะฉะนั้นฝากข้อมูลแบบนี้ไว้ให้ท่านพูดคุยเปรียบเทียบด้วยกันนะครับสำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธา สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชานะครับ